สวัสดีครับ บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของคณะพยาบาลศาสตร์ ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ คณาจารย์ บุคลากร ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าของคณะพยาบาลศาสตร์ทุกคน ขอแสดงความชื่นชม แสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคน รวมทั้งบุคคลในครอบครัว บุคคลอันเป็นที่รักของท่าน ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ คณะพยาบาลศาสตร์มีความภาคภูมิใจในบัณฑิตของเราทุกคน ที่ได้นำความรู้ที่ได้รับจากสถาบันแห่งนี้ ไปประกอบอาชีพ ไปรับใช้สังคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพของประชาชน ในภาวะวิกฤตของโรคระบาดที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับแล้วว่าพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพของประชาชน คณาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน รวมทั้ง บุคลากรทุกคนนะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่ง คณะพยาบาลศาสตร์มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิต เพื่อให้มุ่งสู่วิสัยทัศน์ของเราในการเป็นสถาบันแห่งการพลิกโฉม ทางการศึกษาและการวิจัยทางการพยาบาล เพื่อที่จะรับมือกับภาวะสุขภาพที่ท้าทายอย่างยั่งยืนและเป็นสากล ด้วยการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ บัณฑิตของเราที่จบไปออกไปทำหน้าที่ของพยาบาลได้อย่างสมภาคภูมิ ในโอกาสนี้พวกเราชาวคณะพยาบาลศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต รวมทั้งครอบครัวทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ครับ